ต้นนี้ ตีตัวลำดับที่หนึ่งครับ โอ้ยต้นนี้ตีตัวอันดับ ที่สองครับ ผมว่านะมันมีโครงสร้างแปลกๆเหมือนต้นมังคุดนะผมว่า <laughs> นะครับ สิ่งที่มันอยู่ในป่าแล้วเหมือนต้นมังคุดก็คือ ต้นอะไรครับ สวัสดีครับทุกท่านครับนะวันนี้นะเปิดมานะมีเครื่องถางป่า ใช่แล้วครับผม ขึ้นมาถางป่าบึนกวนแล้วครับวันนี้ เนื่องจากว่าก็จะได้กำหนดในการที่จะเบิกกรีดนะครับ สวนนี้เป็นสวนบึนกวนนะฮะที่ผมรับจ้างกรีดอยู่นะครับ ก็ถึงเวลา ก็ได้รับคำสั่งว่าให้ถางนะครับ แล้วก็ บนนี้แหละครับที่ผมขึ้นมา ต้นไม้ นะลงไปปลูกที่พื้นราบของผมอยู่บ่อยๆนะครับ จริงๆผมก็นำลงไปปลูกอยู่เรื่อยๆแหละครับนะบางต้นก็ติดนะบางต้นก็ไม่ติด แต่ก็จะพยายามนะครับ วันนี้จะจัดห้าอันดับนะครับห้าอันดับต้นไม้ที่ผมจะนำลงไปปลูก คือจริงๆอ่ะมันก็มีหลายชนิดต้นไม้แหละที่ผมจะนำลงไปนะครับแต่ทีนี้ห้าอันดับเนี้ย ห้าอันดับเนี้ย ถือว่าเป็น หัวหัวเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่รู้จักนะว่าเป็นชื่ออะไรบ้างนะผมอาศัยคือหนึ่งใบสวยนะต้นสวยอะไรอย่างเนี้ยครับนะความชอบส่วนตัวด้วยนะครับ แต่อันดับเนี้ย เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องดูนะแล้วก็ใส่ใส่ลำดับที่เอาไว้นะเผื่อพี่น้องรู้จักในอันดับที่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ
เรามาเริ่มจากลำดับท้ายกันเลยก่อนครับลำดับที่ห้าของต้นไม้ชนิดนี้ครับ
หายากครับนะ ที่บอกว่าหายากเนี่ยเนื่องจาก ผมเดินเดินดูนะครับ ลักษณะแบบเนี้ย มันมีอยู่ต้นนี้แหละครับนะต้นเดียว ฮ่าฮ่า ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับมันเหมือนใบ ขนุนป่านะนะแต่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ นะ ไม่รู้ต้นอะไรนะครับ ด้านล่างใบ ออกกระด้างกระด้างนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ไม่ไม่มีขนไม่มีอะไรนะครับ ด้านหน้าก็ลื่นๆนะครับ ใบส่วนใหญ่ก็ จะออก อาการเหมือนกับจะเป็นรอยหยักนะครับ เฮ้ย นะ ผิวลำต้นครับ ดูผิวลำต้นก็ ลื่นๆนะลื่นๆนี่แต่โคนใหญ่แล้วนะครับ เนี่ย ปัญหามันดูที่ตรงโคนมันใหญ่เลยครับ เพราะว่ามันโดนสับบ่อยครับนะต้นไม้ทุกชนิดครับที่อยู่บนนี้โดนสับ บ่อยมากนะครับ ถ้าพี่น้องพอที่จะมีชื่อหรือรู้จักก็ลองคอมเมนต์มานะบอก อ่ะแล้วเดินไปดูในอันดับต่อไปครับ
มาสู่ต้นลำดับที่สี่ครับ บอกเลยต้นนี้เนี่ยยอดนี่สวยมากครับ
ยอดออกมาสวยเลย นะครับ เป็นต้นไม้ ผมว่าโครงสร้างดูต้นโตนะ นะครับแต่น่าจะเป็นเนื้อไม้ แบบ ถ้าดูตั้งแต่ทรงต้นทรงใบนะครับ มันไปคล้ายๆครับ ในจำพวกของไม้จวงนะนะ แต่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม้จวง ไม่รู้ต้นอะไรครับนะ แน่นอนครับ ผมต้องหาต้นกล้าเล็กๆหาดูก่อนครับนะหรือไม่ก็ พอถึงช่วงฤดูฝนจริงๆนะถึงแม้ว่า ต้นไม้ นะคือต้นไม้เราเนี่ยครับโคนจะใหญ่ทั้งนั้นนะครับโคนจะดูต้นแค่นี้แต่โคนใหญ่มากนะครับเพราะว่ามันโดนสับหลายครั้งไงครับนะ พอถึงสุมตางปลาทีนึงก็โดนสับทีนึงนะครับ แต่สวยนะต้นนี้สวยนะครับอย่างที่บอกครับผมอาศัยหนึ่งครับ คือใบแปลกๆนะแล้วก็ ความชอบ <laughs> ผมต้องนำลงไปปลูกแน่นอนครับ นะ ใบลื่นนะใบลื่นๆอ่าใบลื่นๆ หลังใบก็จะมีด่างๆนิดหนึ่งนะ ด้านหน้าก็ลื่นๆนะครับไม่มีความกาย อะไรนะครับ ต้นข้อดูลำต้นนะ ลื่นๆนะอาจจะมีอาจจะมีตุ่มๆนิดหน่อยครับนะ จัดไปครับ ต้นไม้ที่อยู่ใน อยู่ในสเปคนะที่จะต้องนำลงไปปลูกอย่างแน่นอนครับ
ต้นนี้รังลำดับที่สามมาดูครับ
ครับ นี่ แปลกครับนะ มันคุ้นๆครับแต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ใบ ด้านล่างจะเป็นกายๆนะนะ แล้วก็ที่ช่อใบนะพี่น้องดูครับช่อใบ นี่ จะอยู่เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นแฉกนะ นะคือมันจะอยู่รวมกันนะใบจะอยู่รวมกัน ห้าใบนะครับ ห้าใบต่อต่อหนึ่งกิ่งใบ หนึ่งก้านใบนะเฮ้ยแปลก นะลำต้นที่ที่ยอดที่บริเวณด้านด้านบนยอดนะมันจะเหมือนมีฝนมีขนนะครับนะ มีขนมีขนกายๆนะครับ แต่ใต้โคนต้นนี้โตแล้วนะ โคนนี่ใหญ่ซะแล้วครับนะไม่รู้ แต่ต้นเล็กๆน่าจะยังมีอยู่แหละผมว่านะ ส่วนลำต้นนะก็ ก็จะไม่มีไม่มีความคายไม่มีขนนะ นะครับ พวกนี้ต้นไม้ต้นต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยผมว่านะ ลักษณะคือเป็นไม้ใหญ่อะ แต่ทีนี้ครับเมื่อมันอยู่ในแปลงเกษตรมันก็ไม่ได้ใหญ่ครับ <laughs> โคนเนี่ยใหญ่แล้วนะโคนบางต้นเนี่ยโคนเนี่ยโอ้ย แต่ทีนี้มันแตกมันแตกแหนกใหม่นะครับพอโดนสับไปครั้งหนึ่งก็แตกแหนกใหม่ขึ้นมา บางบางโคนนะออกเป็นสี่อาแหนกนะครับนะ อ่าถ้ารู้จักก็คอมเมนต์มาบอก ได้นะครับ ไปดู ลำดับต่อไปกันเลยครับ ต้นนี้ตีตัวอันดับ ที่สองครับ นะครับ คือพี่น้องครับ ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ย ผมว่านะมันมีโครงสร้างแปลกๆนะ มันเหมือนต้นอะไรครับ เหมือนต้นมังคุดนะผมว่า <laughs> นะครับ เออหรือก็บอกว่าสิ่งที่มันอยู่ในป่าแล้วเหมือนต้นมังคุดก็คือ ต้นอะไรครับบ้านผมเรียกต้นวา <laughs> หลายคนอาจจะพูดในเชิง สำนวนนะบอกว่าลูกสี่ต้นสี่ศอก <laughs> ไม่รู้ใช่ไหมนะไม่รู้ต้นอะไรนะครับนี่ลักษณะใบครับ ใบก็หนาๆนะหนาๆเหมือนเหมือนมังคุดเลยนะครับ นะ ใต้ใบก็ลื่นๆนะครับนี่ นะเหมือนมังคุดเลยครับไม่รู้ต้นอะไร นะ ผมว่านะ คล้ายๆนะองค์ประกอบ นะตั้งแต่ลำต้นอะไรนะครับ ตอนนี้อยู่ในลำดับที่สองครับนะ แน่นอนครับ นี่ แต่โคนเนี่ยใหญ่แล้วนะครับโอ้โห โคนเนี่ยใหญ่นะครับ ผมอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยขุด <laughs> เกลือให้มันติด นะถ้ามันหาต้นกล้าที่เล็กๆกว่านี้ไม่ได้ก็คงต้องขุดพวกนี้แหละนะครับ ก็ ต้องพยายามนะในการที่จะเพาะเลี้ยงนะครับ ให้ติดให้ได้นะครับ เพราะว่าก็หายากนะ ผมเดินเดินหานะก็ ไม่รู้นะถ้ามันต้นเล็กกว่านี้มันไม่รู้จะมองออกหรือเปล่าว่าเป็นต้นไอ้เจ้าเนี่ย นะลำดับที่สองครับ ขึ้นไว้แล้ว พี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกได้นะในในแต่ละลำดับนะที่ผมขึ้นไว้นะครับพี่น้องครับ
แน่นอนครับ ต้นลำดับที่หนึ่ง ก็อาจจะต้องอยู่สูงหน่อยครับโอ้เดี๋ยวปีนขึ้นไปดูครับ ต้นลำดับที่หนึ่งว่าเป็นต้นอะไร
ต้นนี้ ตีตัวลำดับที่หนึ่งครับ โอ้ย นะครับ คือมันมีความแปลกนะต้นไม้ชนิดนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาดูมาดูตรงใบกันก่อนดีกว่านะครับ ใบนะจะออกเป็นเหมือนกับพวกใบใบอะไร ใบเตรียมอะนะอ่ามันจะมีมันจะมีก้านใบแล้วก็มีใบ อ่ากระแหนงกันออกมานะครับนะเป็นแถวยาวเลยนะครับ ใบจะลื่นๆนะฮะ นะจะลื่นๆไม่มีความกาย นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญครับ เนี่ย มันเหมือนกับมีมันจะมีมันจะมีเป็นใบเป็นอะไรมันมาห่ออีกทีหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยแปลกมากครับ นะ ถึงได้อยู่ในลำดับที่หนึ่งของผมมาในในไม้ประเภทไม้ใหญ่นะพวกนี้ผมว่าไม้ใหญ่อยู่แหละนะ นะต้นนี้น่าจะยังถอนขึ้นนะผมว่านะอู้ นะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเรื่องถอนนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พี่น้องพอที่จะรู้จักต้นไม้ที่ผมถ่ายให้พี่น้องดูบ้างหรือเปล่านะครับถ้ารู้จักก็สามารถคอมเมนต์มาบอก ได้นะครับเพราะผมจัดอันดับไว้แล้วไงครับนะสงสัยว่าเป็นชื่อ ยังไงก็ได้นะครับ เผื่อผมก็จะได้ได้ลองนำไป เสิร์ชค้นหาดูนะครับว่ามันใช่ไหมนะจะได้เปรียบเทียบกันนะครับ คือตอนนี้ผมไม่รู้จักชื่อนะแต่ผมอาศัยคือความชอบนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ อันดับเนี้ย เป็นไม้ใหญ่นะไม้ไม้ใหญ่แน่นอนผมว่านะวันข้างหน้าคือต้นมันโต นะครับ แต่ ยังมี อ่าอีก part หนึ่งนะครับทีนี้เป็นไม้เชิงสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวมาจัดอันดับกันอีกนะว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ อีกสักสองสามอันดับอีกนะครับเป็นเชิงสมุนไพรนะทีนี้เชิงสมุนไพรครับโอเคครับ เดี๋ยวค่อยพบกัน ในครับของ สมุนไพรกันต่อนะครับ
เอาละครับพี่น้องครับและนี่ก็คือห้าต้นไม้ใหญ่นะถ้าพี่น้องรู้จักก็คอมเมนต์มาบอกแล้วไว้พบกันนะในช่วงสมุนไพรต่อครับเดี๋ยวผมจะนำลงไปปลูกมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยพบกันครับ